หวัดดีจ้า ค่ะ
ได้ยินแล้วบ่
จ้าได้ยินแล้วค่ะ เป็นจังได้ทางนั้นฮ้อนบ่
สุดยอดแล้ว
<laughs> สุดยอดรู้สึกว่า บ่ปานใดเด้อจ้าทางนี้ฝนก็สิตกแน่อยู่เด้ฝนสิตกทางภาคอีสาน
ตกเรามีล้อมาฝากพร้อมนะใครตอนมีล้อมาฝากพร้อมตก
โอ้ยอย่ามาฝากทอเอาแต่ฝนซะ 2-3 เม็ดก็มีแฮงดอกเฮาเป็นตาได้ตัวเลขบ่น้อ
ได้อยู่พอได้อยู่
เอาคือเก่าเด้อสูตรหวยคำนวณน่ะ
เอาแบบสูตรเต็มสูตรเต็มบ่บ่ต้องเอาติดสูตรเต็มเนาะ เอาสูตรฟันเบิดเนาะ
ฟันไปโลดก็ได้จ้าฟันไปโลดแขนแขนโลดเข่ากับเข่ารุดก็รุดจ้าตุ้มตามโลด
อ่า
จ้า
บน
จ้าในงวดวันที่16พฤษภาคม66เนาะ
ครับ
จ้า
เอาบน
ค่ะ
86
86
เด่น8
เด่น8จ้า
เด่น8ก็ได้6ก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าไหนก่อนเพราะกันมานะ
จ้า
58 68
58 68
เท่านั้นละสองคู่
สองหางติจ้า
นะครับ
มีสามตัวบ่
สามตัวกับสอง สามตัวหลักร้อยก็มี1 2หลักร้อยนะ 1 2
แล้ว จ้า
4 6
1 2
1 2 4 6หลักร้อย
จ้า 1246
เน้น1กับ2
จ้า
สามตัวกับ5เอ้ย258
258
268
268
เอาหนึ่งไส้ก็ได้ครับ158 168นั่นแหละสำนั่นแหละครับ
1 จ้า 158 168
ก็เน้นๆก็คือ2นั่นแหละเน้นๆคักๆกับ258 268นี่แหละ
จ้าสีสองหางเน้นกะ
สุดๆเลยกับครับสุดๆเลยกับ6 268สำนั่นแหละ
จ้าก็คือสองตัวตัดให้ก็คือ58กับ68เนาะเลขงวดนี้
ครับ แน่น
ค่ะ
เอาถึงใจ FC นะหน่อยๆตัวแข็งๆ
ค่ะค่ะมีเขาไม่รุดค่ะเข้าใจจ้า
คัดกรองไว้ยังดีอะคัดกรองมาว่า ตัดหน่วยตัดได้ตัดดับตัดยังหมดแล้ว
จ้า
ที่แรกว่าจะปล่อยทีเดียวแล้วโค้งสุดท้ายทีเดียวแล้วบัดทีนี้ก็ ก็ มันก็มีแค่นี้ละมั้งคิดว่านะ
ค่ะ
คันว่ามีโค้งสุดท้ายมีสำนี้ละ
จ้า
ครับเอาสุดล่างล่างครับล่าง
ล่างจ้า
8กับ3
8กับ3
สรุปแล้วก็คือ8บน8ล่างเนาะ
อืมค่ะ
ครับ8กับ3เด่น8
จ้า
เพราะว่ามัน3อันมั่นใจขนาด3อันวันอังคารเนาะคิดว่ามันเข้ากับสูตรพอดีนะ
เสียดายเนาะ6336
เฮ้ยมันก็ไปซะไปปุ่นเลย
จ้า
หา
เสียดายหลาย
หาม
ค่ะ
ได้อะไรวันนี้ก็คิดว่า หนาว่ามันหนาพานะ3เพราะว่างวดผ่านมาก็3วันอังคารบ่
จ้า
งวดนี้วันอังคารอีก งวดที่แล้วมันผิดมือพ่อมาละ
แม่นค่ะมันออกผิดมือหลายเซียนก็เว้าอยู่จ้า
ออกผิดมือพ่อมาละมันเลยก็เลยเปลี่ยนด้วยเลขประจำวันนี่ มันมีอยู่ได้ล่ะ
จ้า
มีอยู่ ก็เลยพลาดไป
เลขล่างนี่จับคู่ได้ตัวใดเนาะค่ะ
เลขล่างก็ จับคู่85
85
83
83
53
53
03อีกตัวนึง
03โอ้ยบัก 03มาอีกแล้ว
ครับ บ่ค่อยมักหรอกครับบ่ค่อยมักหรอกสูงกว่านี้บ่ค่อยมักแต่ว่าก็ ติดไปน้อยก็ดี
ติดไว้ ค่ะตามสูตรเนาะ
ตัวเน้นๆคือ85เด้อ
โอ้ตัวฟันก็คือ85
ครับ85กับ8 83นี่ละ
จ้า
สองคู่นี่ละ
แต่จอบเบิ่งแล้วนี่บนกำลังแล่นซ้นกันไปที่เลข8เนาะ
แม่น
อืมค่ะ
แต่ตรงนี้คือจบ
8บ่มีก็คือจบแต่ว่าทางเซียนมัก8เนาะ
ครับ8
แต่ว่าเลขม้วนนี้นี่โอ้ย8558นี่ ต่อยบ่ได้จักงวดเด้นี่
แม่นบ่มัน
มันเป็นเลขอีหยัง
สั่นทุกงวดเลยบ่มันสั่นทุกงวดเลยบ่
ทุกงวดเอาโลดจ้าจอบมาเบิ่งนี่คู่งวดเลยแปลกอยู่เนาะ
ครับผม งวดนี้บ่แน่เด้องวดนี้บ่แน่เด้ออาจสินั่นก็ได้
อืม
85
ค่ะ
แต่ว่า ข้างบนนี่ครับเน้นไปที่68เด้อเน้นยังหนักๆ68
อืมค่ะ
ครับ
68ก็แสดงว่าย่านมันกอดคอกันมาแม่นบ่ซ้นกันหลายสูตร
แม่นครับที่นี่
จ้า
เลขครบ ผมคิดว่าบ่น่า ผมก็8มันน่าพลาดนะมันน่าพลาด
จ้า จังใดก็
ครับว่า มันน่าพลาดครับ
ค่ะ68นี่เนาะก็58นี่ไปหาจับลอตเตอรี่ทิ้งไว้ก่อนก็ได้เพราะว่ามันเป็นค่อนข้างเลขมันนี่จะอั้นตลอดแม่จ้าจอบเบิ่งอยู่นี่
ลอตเตอรี่กับหลักแสนฝากหลักแสน สามไอ้สอง ตัวหนึ่ง
จ้า
หลักแสน
หลักแสน
ตัวหลักแสนลงเฮ็ดลองเบิ่งเพิ่งเฮ็ดนั่นแหละเพิ่งเฮ็ดลองเบิ่งเพิ่งหาหลักแสนลองเบิ่งวันที่หนึ่งเนาะ
จ้า
หาไว้ มันมีเลขอยู่หกโต ได้ห้าโต
จ้า
เข้าเกือบทุกงวดแล้วเข้า30งวดได้ผิดแค่ หกงวดประมาณเนี่ย
อืมค่ะ
แต่อยู่นี่ประมาณนี้แหละครับสำหรับงวดนี้เนาะเอาทวนให้พี่น้องคนฟัง
อันวิ่งบนนี่8กับ6เนาะจ้า
ครับ
อันจับคู่ให้มี8อันมี58กับ68เลข3ตัวนี่มี258 268 158 168หลักร้อยนี่มี1มี2มี4มี6แต่ว่าเน้นๆไปที่เลข1กับเลข2แม่นบ่จ้า
แม่นครับแม่นแม่น
จ้าสำหรับแล่นล่างนี่8กับ3คือกัน จับคู่ให้มี85 83 53 03แม่นบ่จ้า
แม่นครับ
อืมค่ะ แต่ว่าเลข0330นี่นายกคนที่30เด้14นี่
อ้าวแม่นบ่
บ่แน่เด้ ความคิดดีคือกัน
ยังว่าท่านได้เป็นยังบ่ออกดอก
ที่
เป็นแล้วค่อยออก
แม่ละพินิจแบบนั้นเลยตัวนี้ ต้องจับตาไว้เลยตัวนี้
อืม
จ้ากะสิหรือเก่าล่ะค่ะจอบซ้อมเบิ่งค่ะแม่นว่าฝันหยังหรือว่าจังใดก็ให้จอบเบิ่งโค้งสุดท้ายคันจังใดก็ทักมาได้เด้อจ้า
ครับครับครับก็เดี๋ยวก็ถ้ามีโค้งสุดท้ายก็สิมาฝาก FC กันล่ะเพราะว่าจังใดก็งวดนี้เอ้ยคิดว่ามันก็น่าจะเป็น อันนี้ก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายนะเพราะว่ามันก็มีเลขแค่ส่ำนี้เนาะงวดนี้เนาะ
จ้า
ก็จะพยายามเฮ็ดมันได้น้อยที่สุดล่ะครับถ้ามันเลขมันตรงกันหลายสิมันตรงกันหลายสิก็เฮ็ด
จ้า
อันได้
อืมค่ะ
แต่ว่าคันเลขกระจายปุ๊บมันก็ ต้องได้หลายคู่
แม่นอยู่ค่ะ
เลขมันหัวมันต่อมันสิก็ สิได้ประมาณนี่แหละคู่สองคู่ประมาณนี้แหละครับ
จ้ามันเป็นเลขอันนี้เนาะมันเป็นสูตรหวยคำนวณก็ต้องเข้าใจเนาะค่ะตามสูตรเนาะ ค่ะ
ให้ FC พิจารณา ในการเบิ่งในการรับชมนะครับก็ คิดให้ดีก่อนถ้ามักกะจัดขัดกะผ่านนึงว่าละ
ค่ะก็ตามนั้นล่ะจ้าก็แนวทางเนาะเอากันสั่นจ้า
ครับ เพราะว่าแนวทางก็คือแนวทางครับมันเป็นแนวทางนะครับบ่แม่นไอ้
ค่ะ
ให้แบบว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเด้อเป็นแนวทางครับ
ค่ะค่ะเอากันสั่นบ่รบกวนเวลาจะจังไดก็ทักมาให้เด้อค่ะเด้อโค้งสุดท้ายเด้อ
ครับครับครับผมครับผม
จ้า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 ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ